เธอมีแรงมีพลัง และเธอมีความฝัน มีดวงดาวที่ต้องการจะเอื้อมไปไกล
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐพร สะทองทา นักเรียนโรงเรียนหนองหญ้าปล้องวิทยา รับหน้าที่เป็นพิธีกรหลักในการดำเนินรายการค่ะ จากที่ได้เข้ารับอบรมโครงการ Chip and Share หรือแปลความหมายตรงๆก็คือการพัฒนาและแบ่งปันนั้น พวกเราตัวแทนจากโรงเรียนหนองหญ้าปล้องวิทยา ได้ส่งกิจกรรม pineapple recycle เข้าร่วมแข่งขัน ซึ่งปรากฏว่ากิจกรรม pineapple recycle ได้รับความไว้วางใจจากคณะกรรมการให้ดำเนินกิจกรรมต่อ คณะกรรมการคงเล็งเห็นว่าเป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนและสังคม พวกเราชาวโรงเรียนหนองหญ้าปล้องวิทยา ต้องขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่ให้ความไว้วางใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ อำเภอหนองหญ้าปล้องเป็นอำเภอเล็กๆ ชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพทำสวนทำไร่ ก็จะมีไร่ข้าวโพด ไร่อ้อย ไร่สับปะรด หลังจากเสร็จฤดูการทำไร่ ชาวบ้านก็จะว่างงาน พวกเราจึงมีแนวคิดว่าถ้าเรานำสิ่งของที่เหลือใช้จากธรรมชาติ มาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ ให้ชาวบ้านในชุมชนที่ว่างเว้นจากการทำงานมาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้ชาวบ้านมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ พวกเราจึงมีแนวคิดที่ว่าจะมีวัตถุดิบอะไรบ้างที่เหลือใช้ในชุมชนของเรา พอที่จะมาเพิ่มมูลค่าได้ ซึ่งในชุมชนของเราปลูกสับปะรดเป็นส่วนใหญ่ เวลาที่ชาวบ้านเข้าไปในเข้าไปแต่งใบสับปะรด เขาก็จะตัดใบสับปะรดทิ้ง พวกเราเลยคิดว่าใบสับปะรดที่ชาวบ้านเขาตัดทิ้งนั้น น่าจะไปใช้เป็นประโยชน์ได้ สามารถเปลี่ยนมาเป็นผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่เพิ่มมูลค่าได้ จึงเกิดกิจกรรม pineapple recycle ขึ้นค่ะ กิจกรรมของพวกเรานั้นมีวัตถุประสงค์หลัก ๆ ก็คือ เป็นการเอาสิ่งของที่เหลือใช้ในธรรมชาติ มาพัฒนาเพื่อเพิ่มมูลค่า และเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับชุมชน หลังจากว่างเว้นจากการทำงาน เพื่อให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ตอนนี้เราพัฒนากิจกรรมของพวกเราได้ดี และสามารถทำเป็นผลิตภัณฑ์ได้แล้ว วันนี้พวกเราจึงเอากิจกรรมของพวกเราไปแบ่งปันให้กับชุมชน และภารกิจแรกของเราในวันนี้ ก็คือเราจะไปตัดใบสับปะรด ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักในการทำโครงการของพวกเรานั่นเองค่ะ ผลออกมาจะเป็นอย่างไร เราติดตามชมกันได้เลยค่ะ ค่ะและเช้านี้นะคะ โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยค่ะ วันนี้นะคะ เช้านี้เราจะมาทำภารกิจกันค่ะ เราจะมาตัดใบสับปะรดนะคะ เพื่อไปแบ่งกับแบ่งปันนะคะ ให้กับคนในชุมชนนะคะ ให้กับกลุ่มแม่บ้านเยาวชนบ้านห้วยสาลิกานั่นเองค่ะนู่นเพื่อนๆเขาไปกันแล้วค่ะ ทุกคนพร้อมหรือยังพร้อมแล้วพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
เธอมีแรงมีพลัง และเธอมีความฝัน มีดวงดาวที่ต้องการจะเอื้อมไปไขว่คว้า ฉันจะเป็นกำลังใจ
เราได้ไปตัดใบสับปะรดเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการล้างใบค่ะ
เป็นแรงลมที่พัด คอยพยุงใจ
เพื่อเราจะล้างสิ่งสกปรกออกจากใบไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละอองนะคะ โดยเราก็จะล้างใบแบบนี้ค่ะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำนะคะหนึ่งค่ะเป็นใบสับปะรดนะคะ เราจะหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะสองนะคะจะเป็นน้ำค่ะ เราจะใช้เวลาเราต้มนะคะสามจะเป็นไม้พายและกระบวยค่ะ ไม้พายนะคะ จะไว้คนเวลาที่เราต้มใบสับปะรดค่ะ ส่วนกระบวยนะคะ เราจะใช้ตักฟอง เพราะว่าเวลาเราต้มเนี่ยฟองมันจะเกิดขึ้นมาค่ะห้านะคะจะเป็นโซดาไฟค่ะ โซดาไฟจะใส่เวลาเราต้มนะคะหกค่ะจะเป็นมีดและเขียงค่ะ มีดและเขียงเราก็จะเอาไว้หั่นใบสับปะรดนั่นเองค่ะเจ็ดนะคะจะเป็นแมสกับถุงมือค่ะ แมสเราจะเอาไว้คาดจมูกนะคะ แล้วก็ถุงมือค่ะ เพื่อความปลอดภัยเวลาเราทำค่ะเก้านะคะจะเป็นตะแกรงค่ะ เราจะเอาไว้ใช้ตากใบสับปะรดหลังจากที่เราต้มเสร็จเรียบร้อยค่ะ และสุดท้ายนะคะจะเป็นถ่านกับเตาค่ะ เราเอาไว้เราจะเอาไว้ต้มใบสับปะรดค่ะค่ะสำหรับวิธีการทำนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเริ่มจากการนำใบสับปะรดมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เราจะเริ่มเตรียมติดไฟในเตานะคะ เพื่อจะใช้ในสำหรับการต้มค่ะสำหรับขั้นตอนที่สามนะคะ เราจะนำโซดาไฟมาละลายน้ำเพื่อเจือจางฤทธิ์ของมันค่ะ เนื่องจากฤทธิ์ของโซดาไฟนะคะ ค่อนข้างที่จะแรง หลังจากนั้นนะคะ เราจะเริ่มคนค่ะ เพื่อให้ตัวโซดาไฟนะคะละลายในน้ำค่ะขั้นตอนที่สี่นะคะ เราจะเริ่มนำใบสับปะรดที่เราหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไปในน้ำโซดาไฟที่เราละลายไว้ค่ะที่เราเติมใบสับปะรดไปได้สักพักนะคะ ใบสับปะรดก็จะเริ่มเปื่อยและสีของโซดาไฟนะคะ ก็จะเริ่มเปลี่ยนสีค่ะหลังจากที่เราต้มใบสับปะรดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะนำไปกองเพื่อจะใช้ใยไปตากค่ะ หลังจากที่เรานำใยสับปะรดมากองเรียบร้อยแล้ว เราจะนำใยสับปะรดที่เรากองมาล้างน้ำค่ะ จากนั้นเราจะนำใยสับปะรดที่ล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วมาเทใส่ตะแกรงเพื่อนำไปตากค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราตากแห้งเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำเยื่อสับปะรดของเรามาลอกออกจากตัวพิมพ์ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเริ่มกดตัวเยื่อสับปะรดนะคะ ให้หลุดออกจากขอบของพิมพ์ค่ะ นี่นะคะกดไปเรื่อยๆค่ะ ให้ทั่ว ทุกขอบเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเริ่มลอกมันออกมาค่ะ ต้องค่อยๆนะคะ เพราะว่ามันจะขาดง่ายค่ะ นี่ค่ะ ค่อยลอกมันออกมานะคะ เราต้องค่อยๆแซะด้านล่างค่ะ แล้วมันก็จะค่อยๆหลุดออกมาเรื่อยๆ แบบนี้ แล้วก็แซะนะคะ แซะไปเรื่อยๆ แล้วก็จะได้แผ่นแบบนี้ค่ะ เยี่ยม
เธอมีแรงมีพลังและเธอมีความฝันมีดวงดาวที่ต้องการจะเอื้อมไปไขว่คว้า ฉันจะเป็นกำลังใจเป็นแรงลมที่พัดคอยพยุงปีกแห่งฝันให้เธอบินไปให้ถึงปลายทาง จะปล่อยให้ความฝันเป็นแค่ความฝันคงไม่ใช่เรา สิ่งอัศจรรย์เกิดได้เสมอถ้าเราจริงจัง ถ้าทุ่มเท สุดหัวใจ I believe in the miracle of life. I believe in you. ก็เท่านั้นคือพลังมหัศจรรย์ฝันที่ต้องเป็นจริงฉันรู้
ตอนนี้เราก็พร้อมกันแล้วนะคะ งั้นเราไปเลยค่ะ
มีพลังและเธอมีความฝันมีดวงดาวที่ต้องการจะเอื้อมไปไขว่คว้า ฉั จะเป็นกำลังใจเป็นแรงลมที่พัด
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาถึงกลุ่มเป้าหมายของชุมชนแล้วนะคะ ที่เราจะเอาความรู้ของเรามาเผยแพร่ให้กับ คนในชุมชนนะคะ เขาได้รู้กันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนแรกเดี๋ยวตอนนี้เราจะขนของลงจากรถกันก่อนเลยละกัน
ความฝันคงไม่ใช่เรา สิ่งอัศจรรย์เกิดได้เสมอถ้าเราจริงจัง ถ้าทุ่มเท สุดหัวใจ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะพวกเรามาจากโรงเรียนหนองหญ้าปล้องวิทยานะคะ ตอนนี้คือเราได้เข้าร่วมคือเราได้เข้าอบรมโครงการ Tip and Share ของมูลนิธิ Miracle of Life แล้วเราได้คิดโครงการขึ้นมาโครงการหนึ่งซึ่งเราเนี่ยได้ลองปฏิบัติกันดูแล้ว แล้วก็เกิดผลสำเร็จเราก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้กับคนในชุมชน เพื่อเกิดสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในชุมชน ให้ชาวบ้านในชุมชนเนี่ยมีชีวิตเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะเราก็เลยอยากจะเอามาเผยแพร่ให้คนในชุมชนได้รู้กัน ค่ะก็เดี๋ยวจะให้ไปลองดูวิธีการทำกันก่อนนะคะขั้นตอนเลย ค่ะก็
เธอมีแรงมีพลัง และเธอมีความฝัน มีดวงดาวที่ต้องการเธอเอื้อมไปไขว่คว้า ฉันจะเป็นกำลังใจ เป็นแรงลมที่พัดคอยพยุงไปข้างฝันให้เธอบินไปให้ถึงปลายทาง
โอเคค่ะ หลังจากที่เราตำใบสับปะรดเมื่อสักครู่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราจะเริ่มเอาโซดาไฟละลายในน้ำก่อนค่ะ แล้วเราก็ค่อยเอาใบสับปะรดใส่ลงไปต้มทีหลัง
ได้เสมอถ้าเราจริงจัง ถ้าทุ่มเท สุดหัวใจ I believe in the miracle of life. I believe in you. เธอเท่านั้นคือพลังมหัศจรรย์ฝันเธอต้องเป็นจริงฉันรู้ วันเวลาไม่ค่อยไกล อย่าปล่อยให้ผ่านไป แม้สักเสี้ยววินาที ฉันรออยู่นะ เราจะมาเป็นพลัง เป็นแรงลมที่พัด ช่วยกันส่งต่อความฝันให้ทุกคนไปให้ถึงปลายทาง จะปล่อยให้ความฝั นเป็นแค่ความฝันคงไม่ใช่เรา สิ่งอัศจรรย์เกิดได้เสมอถ้าเราจริงจัง ถ้าทุ่มเท สุดหัวใจ I believe in the miracle of life. I believe in you. เธอเท่านั้นคือพลังมหัศจรรย์ฝันที่ต้องเป็นจริงฉันรู้ I believe in the miracle of life. I believe in you. เธอเท่านั้นคือพลังมหัศจรรย์ You can make your dreams come true.
ที่มันแข็งๆนะครับ ออกนะครับเหลือเอาคัดเลือกแต่ส่วนที่เป็นใยนะครับ ไว้นะครับ พยายามเกลี่ยกระจายนะครับ ให้ใยนะครับ กระจายออกนะครับ ตรงที่รวมตัวกันแล้วก็จะตีๆออกไปก่อนนะครับ สุดท้ายเราใช้อุ้งมือนะครับ หรือว่าส่วนที่เป็นมือของเราเนี่ยครับตบตบตบให้ใยกระจายนะครับ เสมอตัวเท่ากันนะครับ เราก็จะได้แผ่นกระดาษนะครับ สับปะรดตามต้องการนะครับ
เธอมีแรง
ค่ะ หลังจากที่เราเอากระดาษนะคะ จากใยสับปะรดไปตากเรียบร้อยแล้วเนี่ย เวลาเราลอกออกมาเราจะได้แผ่นสำเร็จแบบนี้นะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ยังไม่แห้งนะคะ พอเราได้แผ่นสำเร็จออกมาเสร็จแล้วเรียบร้อยแบบนี้ เราจะเอาไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่เราจะทำต่อไปจะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ
ตามไปเลย
บินไปให้ถึงปลายทาง จะปล่อยให้ความฝันเป็นแค่ความฝันคงไม่ใช่เรา สิ่งอัศจรรย์เกิดได้เสมอถ้าเราจริงจัง ถ้าทุ่มเท สุดหัวใจ I believe in the miracle of life. I believe in you. เธอเท่านั้นคือพลังมหัศจรรย์ฝันที่ต้องเป็นจริงฉันรู้ วันเวลาไม่ค่อยไกล อย่าปล่อยให้ผ่านไปแม้สักเสี้ยววินาที ฉันรออยู่นะ เราจะมาเป็นพลัง เป็นแรงลมที่พัด ช่วยกันส่งต่อความฝันให้ทุกคนไปให้ถึงปลายทาง จะปล่อยให้ความฝันเป็นแค่ความฝันคงไม่ใช่เรา สิ่งอัศจรรย์เกิดได้เสมอถ้าเราจริงจัง ก็ทุ่มเท สุดหัวใจ I believe in the miracle of life. I believe in you. เธอเท่านั้นคือพลังมหัศจรรย์ฝันจะต้องเป็นจริงฉันรู้ I believe in the miracle of life. I believe in you. เธอเท่านั้นคือพลังมหัศจรรย์ You can make your dreams come true. เธอมีแรงมีพลัง และเธอมีความฝัน มีดวงดาวที่ต้องการจะเอื้อมไปไขว่คว้า ฉันจะเป็นกำลังใจ เป็นแรงลมที่พัดคอยพยุงปีกแห่งฝันให้เธอบินไปให้ถึงปลายทาง จะปล่อยให้ความฝันเป็นแค่ความฝันคงไม่ใช่เรา สิ่งอัศจรรย์เกิดได้เสมอถ้าเราจริงจัง ถ้าทุ่มเท สุดหัวใจ I believe in the miracle of life. I believe in you.
ภูมิใจนะคะที่น้องๆนักเรียนได้นำความรู้ตรงเนี้ย มาใช้เป็นประโยชน์ แล้วได้นำมาเข้าให้กับชุมชนด้วยใช่ไหมคะทีนี้ทำให้ชุมชนเราเนี่ยได้รับความรู้ ความเข้าใจว่าการทำ ไอ้วัตถุดิบเหลือใช้ตรงเนี้ย ให้เกิดประโยชน์ได้ทุกคนก็ มีความกระตือรือร้น
ครับ
ที่มาสอนให้ชุมชนชุมชนก็
ครับ
รับความรู้ตรงนี้ ดีใจแล้วก็ภูมิใจในเยาวชนรุ่นนี้ทั้ง ของโรงเรียนของชุมชนนะคะ
ครับ
พร้อมทั้งคณะครูอาจารย์ที่ได้ พานักเรียนเข้ามาตรงนี้
ครับ
กลุ่มแม่บ้านภูมิใจแล้วก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณ
ครับผม
คณะครูคณะนักเรียน แล้วก็ชุมชนของเราก็ปลื้มใจมาก ได้รับความรู้นะคะ ได้นำวัตถุดิบเหลือใช้ที่ไม่ไม่ใช่เหลือใช้สิคะ ต้องบอกว่าเขาทิ้งไปแล้วด้วยซ้ำไปนะคะเขาไม่ใช้แล้ว
โอ้ไม่ใช้เลยนะครับคือเขาทิ้งนะครับ
แล้วเราเนี่ยนำวัตถุดิบตัวเนี้ย
ครับ
เอามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์คือกระดาษนะคะ
ครับผม
เมื่อทำเป็นกระดาษแล้วเรายังนำมาเสริม ทำเป็นดอกไม้ทำเป็นอื่นๆได้
อื มนะครับ
จริงๆคือมีแนวคิดอยู่แล้วนะคะ
ครับผม
มีแนวคิดอยู่แล้วว่า เราอะแปรรูปกล้วย
ครับอ๋อแปรรูปกล้วย
แต่ต้นกล้วยมันทิ้งไป
ครับผม
เราก็เคยมีแนวคิดอยู่ว่าเราจะทำโครงการของงบประมาณเพื่อ เอามาสนับสนุนให้ชุมชนเราเนี่ย นำต้นกล้วยมาแปรรูปเป็นกระดาษ
ครับ
แต่วันเนี้ย
ครับอ๋อครับ
เราก็ได้ความภูมิใจจากนักศึกษานักเรียนของเราเนี่ยนะคะ
ครับ
ที่ได้นำความรู้ในเรื่องการแปรรูป
อืมพวก
กาบสับปะรด ท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณโครงการดีๆที่ มีมาแบบนี้นะคะ อยากให้มีบ่อยๆนะคะ ขอขอบคุณโครงการ Miracle of Life โดยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ขอขอบคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็อยากให้มีรายการดีๆแบบเนี้ย ออกมาในชุมชนในโรงเรียนเพื่อเผยแพร่ ให้กับชุมชนและโรงเรียนแล้วก็หมู่บ้าน ทั้งไม่ว่าระดับตำบล ระดับโรงเรียน ระดับจังหวัด ระดับประเทศ เราอยากให้มีโครงการดีๆแบบเนี้ยต่อไปและมีอีกเพื่อให้เด็กเขาเนี่ย ได้มีความคิดสร้างสรรค์ ได้มีความคิดใหม่ๆ เพื่อนำไปให้ชุมชนของเราเนี่ย พัฒนาขึ้นนะคะ พัฒนาขึ้น แล้ว เอ่อ เขาจะไม่มีวันลืมเลยว่าโครงการดีๆนี้มาจาก Miracle of Life โดยทูลกระหม่อม หญิงอุบลรัตนราชกัญญา พัน เอ่อ สิริวัฒนาพันนวดี ขอขอบคุณโครงการดีๆอย่างนี้ ขอขอบคุณไว้อย่างสูงเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ หลังจากที่คราวที่แล้วนะคะ เราได้ไปเผยแพร่แล้วก็แชร์ความรู้ให้กับกลุ่มแม่บ้านเยาวชนบ้านห้วยสาริกานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแชร์ความรู้ให้กับกลุ่มกองทุนหมู่บ้านหนองยะป้องหมู่ที่สี่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้แบ่งปันความรู้นะคะ ให้กับสมาชิกในกองทุนหมู่บ้านนะคะ เราก็ขอมอบผลิตภัณฑ์นะคะ เพื่อเป็นของที่ระลึกนะคะ ให้กับตัวแทนของกลุ่มกองทุนหมู่บ้านหนองยะป้องนั่นเองค่ะ และนี่คือผลงานของพวกเรานะคะ สวยไหมคะ
จะปล่อยให้ความฝันเป็นแค่
ค่ะ พวกเรานะคะก็ต้องขอบคุณหัวหน้ากองทุนหมู่บ้านมากๆเลยนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับพวกเรานะคะ ให้โอกาสพวกเราได้มาแบ่งปันแล้วก็แชร์ความรู้ให้กับคนในชุมชนนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
จากที่นำน้องๆเข้าไปในโครงการ Monday Sharing ที่ไปอบรมนะครับ น้องๆก็เราก็ได้เลือกมาหนึ่งโครงการคือปลูกผักปลอดสารพิษ เรามาดูกันเลยครับ
วันเวลาไม่ค่อยไกล อย่าปล่อยให้ผ่านไปแม้สักเสี้ยววินาที ฉันรออยู่นะ เราจะมาเป็นพลัง เป็นแรงลมที่พัด ช่วยกันส่งต่อความฝันให้ทุกคนไปให้ถึงปลายทาง จะปล่อยให้ความฝันเป็นแค่ความฝันคงไม่ใช่เรา สิ่งอัศจรรย์เกิดได้เสมอถ้าเราจริงจัง ก็ทุ่มเท สุดหัวใจ I believe in the miracle of life. I believe in you. เธอเท่านั้นคือพลังมหัศจรรย์ฝันคือต้องเป็นจริงฉันรู้ I believe in the miracle of life. I believe in you. เธอเท่านั้นคือพลังมหัศจรรย์ You can make your dreams come true.